นี่ก็ทางเข้าสะพานแขวน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมสะพานแขวนนะครับ ไปชมกันเลย นี่ไงรังผึ้งสองรังเลย มาชมสะพานแขวน เอ้า น้ำตกก็มีอ้วนน้ำตกก็มี ไหลสะสะเลย มาพี่ยกเข้ามาถ่ายรูปเร็ว
ไม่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 
ไม่อะไรล่ะ
ไม่กล้าไป เดินไปคนเดียวที่ละ อู้
โอ้ มาเดินมาพี่หยกเดินมา โอ้ โอ้ <laughs> มาดูมาดู ไม่ไป
โอ้ เดินไปคนเดียว มาทำไม ถ่ายแล้ว <laughs> อยากขยม
ได้
อู้
มาเลย เข้ามาเลยเด็กๆเข้ามาเลย
เอามาสักเนี่ยนี่เป็นไง
มาเลยมาเลย วิวสวยมาก มาอ้วนมา โอ้ก็ใส่สลิงเส้นใหญ่มันเป็นอย่างดอก สะพานแขวน ที่นี่หนองหินพะนะโอ้ยอย่าโยนอย่าโยน <laughs> โอ้ยเมา
อ้วนโยนได้นี่
เมาแล้วอ้วนอย่าโยนอ้วน โอ้ยกล้วยนนเน่นนนเน่นเลย
อ้วนโยน
เดินมาอ้วนเดินมา ไอ้อ้วนไม่เดินมา
ยัน
<laughs> พี่ตาเฮาสองคนเนี่ยรวดปะ มาเดินมา พาเพื่อนๆมาดูสะพานแขวน โอ้เป็นที่สงบ อยู่เกาะกลางน้ำ เดินไป เดินไปเรื่อยๆเราก็ไม่เคยมา สำหรับ ที่พักผ่อน เสียงอะไร สวัสดีทุกคน มาเดินสะพานแขวนกัน นี่เสียว เสียวจังเลย นี่มาพี่ยกมา ที่นี่หนองหินอะไร
จะถ่ายแล้วมัน
เดินมาเดินมา
ทำ
อ้าวน้องหยกก็กลัว
อย่า
น้องอ้วนกลัวไหมน้องอ้วน โอ้วิวสวยจังเลยเพื่อนๆ
ไปใช่ไหม อะไรนะที่มันก็ได้เอง
ไปไปไปเดินไปอ้วนเดินไป
รีบลงไปได้ไหมข้างหน้าน่ะ
วิวสวยจัง ไอ้อ้วนวิวสวยไหมอ้วน กลัวไหมอะไรเป็นอะไรล่ะ
รีบเดินไป
เร็ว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  ร้องไห้แล้วคนหนึ่งร้องไห้แล้วเดินไปเดินไป วิ่งเลยอ้วนวิ่งเลยโอ้วิวทิวทัศน์สวยจังเลย เข้ามา ท่อนไม้เลย โอ้ยาว มาเดินมาเดินมา หลังจากข้ามสะพานแขวนแล้วเราก็มาเดินสะพานเล็กๆบ้าง นี่จะเป็นกังหันลม โอ้ยน่ารักสะพานแขวนน่ารัก น่ารักมากน่า ดูสิเพื่อนๆ มีสะพานหลายแห่ง น่าเที่ยวตอนเย็นๆ ก็มาเดินพักผ่อนได้สำหรับ คนที่ชอบชมสวนแบบนี้ นี่ก็เป็นกังหันลมขนาดใหญ่ อ้วนเดินข้ามมาเลยอ้วน เดินข้ามมาเลย โอ้มีสะพานเล็กๆหลายจุดฮะเดินมาเลยไม่ต้องกลัว เดินมาเลยไม่ต้องกลัว เดินมาเดินมา นี่สวนดอกไม้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนดอกไม้ เดินขึ้นสะพานอีกแล้ว
มีพระก็เลยไม่ตาย
ดอกไม้กำลังสวยเลย นี่เหมาะสำหรับ มาถ่ายรูปกัน เขาก็ขาดการดูแลรักษามาเดือนกว่าๆสำหรับดอกไม้ ก็แห้งเฉาใกล้จะหมดแล้ว
ลุงหนูมีพระหนูก็เลยไม่ตาย
นี่มาดูทางเดินก่อนไอ้อ้วนเร็ว สวย
ลุงหนูมีพระหนูก็เลยไม่ตาย
เอามีพระอะไร ไหน โอ
พระเอิมเดิมเล้ย
มีพระ
หนูก็เลยไม่ตก
เออ ขึ้นสะพานแขวนหนูเลยไม่ตกใจใช่ไหม
ไม่มันไม่ตกน้ำ
โอ้เลยไม่ตกน้ำ นี่คือสวนดอกไม้อาชมกัน นี่ก็แห้งเฉาไปหมดแล้ว มาเดินกลับ สุขใจวัดป่า นี่ก็ชื่อวัดสุขใจวัดป่า เขาก็ทำสวยดี
ไม่แต่คนกลัว
เออเขากลัวสะพานเขาก็ไม่ขึ้นแล้วเนาะ
ลุงทำไมไม่กลัวเลย
เอาลุงไม่กลัว ลุงคนเก่งไง
ตลอดป้าหนูพี่ออกมาแล้วแม่
ไหนล่ะ ไปกลับ ค่ำแล้ว เอาแค่นี้ก่อนเพื่อนๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ